Titta.
ออกไปเดินเล่นค่ะ
Tröja.
Så inte vi
หนาวไหม สัมผัสบรรยากาศตอนกลางคืนหนาวไหมคะ
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลย แต่อินแต่ข้าว
Ska du gå, Jolin, själv?
หรอยูริคันโกค่ะ
Oj, så.
เดินเองค่ะ มีน้อย ดูดูดู
Pappa.
รองเท้าเขาจะมี
Ja, försiktigt, Jasmin. Det är en väg här så det kan komma bilar här.
จะมี สะท้อนแสงเนาะ
Pappa. Pappa.
<laughs>
Hur går det? Hur går det?
เดินเล่นค่ะ go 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 Träna go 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 ไปเลยค่ะ โอ้หิมะตกด้วย Go ได้ pappa och Jasmin go
Kom! Ska vi gå till affären, Jolin?
<laughs> อุ้ย snö komma
Nej, inte springa, Jolin, akta.
ออกมาสัมผัสอากาศหนาวค่ะ Träna ute <laughs> Träna gå ute
Kom, Jolin.
Träna gå ute ป้าดเย็นแห้งจนมือแข็ง
Skog, skog.
ใส่เสื้อเอี่ยใส่เสื้อเอี่ย
Mamma. Lång.
เดี๋ยว มันจะได้ไม่หนาว
Pappa.
แขนมันยาว
Mamma, titta! Sigrid.
วะอู้ลูกใหญ่กว่าพี่อีก หนักมากเลยนั่นน่ะ Stora ใหญ่มาก
อันนี้ได้เขียนอะไร
อ๋อ
ที่ในรับฮาวิน
เราจะซื้อมะเขือเทศ ตำมะฮุ่งกินดูลายมะเขือเทศเบิด
Pappa
สี่สิบเก้า
Pappa
ร้อยกว่าบาท
Pappa
Ja.
Pumpa också.
ร้อยห้าสิบกว่าบาท
Pappa
ไม่ใช่ห้า สาม
Pappa det pumpa också.
ห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบกว่าบาทร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
Pappa det pumpa. Titta, pappa det pumpa.
มะเขือเทศแม่ไปกินกับ
Små.
ไปไปทำส้มตำแม่กินส้มตำทุกวันมันก็เลยหมดเนาะ
Mom. Uh, six.
<laughs> ซื้อบ่อยมากมะเขือเทศ เนี่ยแตงสองอันสามสิบ
ประมาณร้อยกว่าบาทบ้านเราค่ะ
Handlar imorgon.
โอเค
Pappa, pappa, jag kan hoppa där.
อ่ะ มาป่วนห้าง Go จูลิน go
Pappa, Halloween.
อ้าว
Halloween.
Ja, kan det bli.
Go go go
Mamma, Halloween.
อ้าวเหรอนี่เหรอเออ
Pappa, inte ha det. För läskigt.
Let's go นี่ ปลากระป๋องสามสิบเก้าสามสี่สิบสองร้อยยี่สิบร้อยสามสิบต่อสามอัน เพื่อนแล้วเพื่อน ของเล่นไม่เอาแต่เดียวหาเบิงแต่ของเล่น
ไม่เอา
<laughs> หัวจะหรอ <laughs> ของเล่นไม่เอาแต่หาเบิงแต่ของเล่น ไปดูขนมหนูนู่น วันนี้วันศุกร์ซื้อได้ป๊าป๊าให้ซื้อเต็มที่เลย
มันชื่ออะไรอ่ะ
มันคือช้อน
ช้อนเป็นฟอง
Idag fredag ยาสมิน
Pappa.
Fredag kan köpa godis ไป
Dodo. Pappa.
วันศุกร์ซื้อขนมได้ไปซื้อสิ วันนี้วันของเด็ก <laughs> คนนี้สำรวจ
Ska du ha såna här bollar?
เลือกเต็มที่เลยหนูอยากได้อะไรได้เลย
Du vill inte ha såna här bollar då?
ถ้าหนูกินหนูเอา หนูเอาที่หนูกินนะคะ
De, de, vill du inte ha dem? De brukar du äta. Va?
บอส
Ja. Ska du ha sån?
หยิบเอาเลยค่ะ
Ja.
หนูชอบอันที่เป็นกลมๆ
Här, lägg den där då.
เอาใส่ตะกร้า
Pappa, vad är det?
<laughs>
Mm, nej, inte där. Det är inte våran. Här.
พ่อถืออยู่ก็ไม่ใส่ตะกร้า
Two.
ฮะยูลิน ฮะ
Mamma vill inte ha något.
ไหนแซลมอนเนี่ยฮะ ที่เรากิน มันแห้ง นี่จ้า อันนี้กล้วยเขาขายเป็นกิโลนะทุกคน สามสามเก้าเก้าสิบร้อย ประมาณร้อยนี่แหละ ต่อกิโล กิโลละร้อยกล้วย หอม
Nej, nej, Jolin.
<laughs> หยิบเอาไปซะเนี่ย เรามาซื้อองุ่น
Kom nu.
ไปกินกับไวน์
Oj, hoppade som Jasmin.
หืม วะ
Sex.
คืออตตะวะ ดูติ๊กยาสมิน
Kom nu.
ไปไปจ่ายตังค์
Va?
เชื่อมัน
Ja, morötter hemma tror jag.
Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. วันนี้เราตั้งใจมาซื้อของไป พาเด็กมาซื้อขนม แล้วก็ซื้อองุ่นไปกินกับไวน์กับอูส ไอดูเขา
Nine.
หนาวไหมคะ
Two.
หนาว